สวัสดีครับเถาตะเขียวเที่ยวยังนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับเช้านี้กลับมาพบมาพอกับสามทิดอยู่สำนักงานสถานที่ทำงานของสามทิดนี่ครับ ครับกลับมาพอกับสามทิดอยู่ มองทับการทำงานนี่แหละพี่น้อง ช่วงเช้าๆครับเจ็ดโมงกว่าใกล้สิบแปดโมงแล้วล่ะ โอ้มื้อนี้อากาศเย็นครับอากาศเย็น สูสีกับมื้อวานนี่ครับ สูสีกับมื้อวานนี่เช้านี่เย็นครับเย็นยามเช้าครับ อากาศสีเย็นเย็นยามมื้อเช้า สวยมากกับพ่ออยู่อยู่ครับ พ่ออุ่นๆสวยมากนะครับ ครับก่อนอื่นเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่เจ็ดครับที่เจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ยังหนาวอยู่ยังหนาวอยู่ยังเย็นยังหนาวอยู่ครับ ก็สีอุ่นขึ้นแล้วครับบัดนี้มือ อีกสองสามมื้อไปนี่แต่ว่าช่วงวันที่สิบกว่าครับวันที่สิบเอ็ดฮอด ช่วงสิบสองสิบสามนี่ละสิบเอ็ดสิบสองสามนี่ก็น่าสิลดลงอีกครับอุณหภูมิ ก็สีเย็นกว่านี้จักหน้อยครับ หลังจากนั้นก็สิอุ่นขึ้นปกติไปพุ่นละจนฮอดสิ้นเดือนพุ่นละครับ โอ้หนาวหนาวโดนปีนี้ครับ แต่กับบ่หนาวแห้งมันสิหนาวแห้งเป็น มือสองมือครับเย็นแห้ง เย็นเฉพาะช่วงเช้าเนาะครับ ช่วงสายมากกับบ่ปานใดพ่ออยู่อยู่ครับ นี่นะครับสถานที่ทำงานก็ได้ หน้านี่ก็สิเป็นสีหกใบไม้แน่ครับเพราะว่ามันเป็น ย่ำใบไม้ร่วงใบไม้ร่นครับ ก็สิเข้าหน้าแล้งแล้ว หน้าหนาวนี่ใบไม้ร่นครับ เขาสี ร่วงร่นแล้วก็เปลี่ยนใบไม้ หน้าหนาวนี่ครับ เย็นเย็นเย็น เช้านี้เย็นครับ ซ้ำกันแล้วกับเมื่อวาน แต่เมื่อวานเย็นก็ครับ มื้อนี้สามทิศทำงานครับเพิ่งมาฮอดสถานที่ทำงานนี่แหละ ก็เลย ว่าสิพาพี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศในสถานที่ทำงานจังน้อย บักม่วงเป็นดอกดีๆเลยพี่น้องเหลือสามต้นอยู่นี่เอามาปลูกไว้ครับ นี่ละ บักม่วงบักม่วงอันนี้บ่ บ่เปรี้ยวนะครับบ่บ่สมบ่เปรี้ยว นี่ ผักกะ เริ่มสิหมดแล้วครับอันนี้ผักกาดผักหยังเจ้าหน้าที่ที่ทำงานน้ำกันนะครับเพนเอามาปลูกซอยกันน้ำกันนี่แหละดูแลน้ำกัน อันนี้ผักกาดกวางตุ้งผักกาดกระจ้อนครับนี่ มันอยู่ใต้หุ่มมันเลยบ่ปานใด อันนี้สิเป็นข้าวห่อครับข้าวห่อกับบ่หลายดอกปลูกไว้เพราะได้อยากได้กินครับ ก็เหลือจากที่เรา ปลูกอยู่บ้านเรานั่นแหละเจ้าหน้าที่อยู่นี่เพิ่นก็ปลูกอยู่บ้านหลายคือกันครับ ปีหนึ่งเพิ่นก็ได้เงินหลายอยู่อยู่บ้านก็ได้ สามสี่หมื่นครับ อันนี้ ทั้งนี้ก็หมดแล้ว มันซ่อนตะดอกม่วงๆแล้วครับมันจับให้นี่โอ้ สิได้เอาไม้มาค้ำไว้พุ่นแล้วครับนี่ อันนี้ก็เมดแล้ว เก็บกินหมดแล้วครับเดี๋ยวสิเปลี่ยน เนี่ยปลูกไม้แล้วว่าเราสิเอาแตงมาลงว่าซั่น เอามาไว้จัก เด็กจักน้อยพ่อได้ อยากได้กินครับ ปลูกไว้น้ำนี่แหละครับข้างๆสถานที่ทำงานนี่แหละ บางสิ่งบางอย่างเขาก็สิบ่ได้ซื้อเอาเนาะครับ เก็บเอาในนี่แหละ เพราะว่า งานของสามทิศนี่มันเป็นงานบ่มีวันหยุดครับสลับกัน เฮ็ดงานตลอดปีครับ แต่ว่าหยุดมันก็หยุด กับผู้เว้นนั่นแหละครับสลับกันหยุด แต่ว่าวันหยุดนะครับตะเลิกอีหยังกับบ่มีคือเพิ่นครับ นี่ครับใบ ต้นกระเดาก็กำลังหล่นกำลังสิเป็นดอกแล้ว เมื่อนี้ท่านลงมาท่านในมาครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับสถานที่ทำงานก็ได้ มันอยู่ในป่าครับมันอยู่ข้างใน น้ำอยู่ในในสานี่ก็เริ่มลดลงเร็วครับ มันหนาวมันล่มมันลดลงเร็วอยู่แต่ว่าปีนี้สามทีพอท่านเนี่ยเอา ใส่กุ้งมาลงร่องเบิงอยู่ มันใส่เคยใส่ทีนึงหรอครับ มันบ่ถือ มันมันบ่ มันบ่มีคือว่ามันเหมือนกับบ่รู้นะครับ ย่านเป็นปลากินไข่เขาครับ เนี่ยผักขี้เหล็กผักหยังกะเก็บเอาน้ำมูนี่แหละครับนี่ครับผักขี้เหล็ก นี่ครับเก็บไปกินไปแกงน้ำมูนี่แหละ มันปลูกไว้ตั้งแต่เพิ่นตั้งสำนักงานใหม่ๆพุ่นละครับ เดี๋ยว ช่วงเสาร์อาทิตย์ก่อนสามทิศสิเอา ใส่กุ้งมาลงลองเบิ่งเพื่อมัน ได้ไปกินไปอยาก ไปตำ ก้นกุ้งไปเฮ็ดกุ้งเต้นเนาะครับ ผักกาดเดาต้นนี้พ่อกินอยู่ครับนี่นี่ต้นนี้ ต้นนี้ บ่ขมปานใดแต่สองต้นนั้นสิขมครับ ทางพุ่นหมอย่างไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะพุ่นทางสำนักงานใหญ่อยู่ทางพุ่นครับ ทาง หน้าพุ่น งานป้องกันสิอยู่ทางนี้ครับ เอานี่แหละครับบรรยากาศ ในสำนักงานสามทิศมาฝากพี่ต้อนน้องพอได้ปากได้คุยได้ว่าได้จากกับพี่กับน้องนะครับกับอากาศเย็นๆเช้าอากาศเย็นๆบ้านพี่น้องเป็นจังไดหนาวเย็นบ่คอมเมนต์มาบอกกันนี้เด้อครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันแน่ เพราะว่าสิเป็นทางการขับรถขับลาครับใส่ความระมัดระวังเพราะว่าน้ำถนนหนทางสิกะอากาศมันแห้งครับ มันแห้งแล้วก็หมาหรือว่าสุนัขเนี่ยครับเขาสิมักว่านอน น้ำถนนหนทางครับเพื่อให้ร่างกายเขาอบอุ่น แล้วก็ มือเฮาก็สิแข็งสิเย็นไปแน่ก็ใส่ความระมัดระวังในการใส่รถใส่ถนนครับโดยเฉพาะจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนาะครับ สวมหมวกกันน็อกก่อนออกจากบ้านครับ ยามคืนกับหุ้มผ้าหนาๆครับ เฮ็ดร่างกายให้ของเฮาให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลาครับเอาสำหรับบรรยากาศสถานที่ทำงานสามทิดก็สิฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับท่านนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนแล้วครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิดที่พาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ